Yeah Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคเหนือ กลับมาสนุกกันต่อกับรายการ QQ Family Club รวมพลคนน่ารัก ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาแกะกล่องของเล่นกันทีละกล่องแล้วครับ เริ่มจากกล่องของเล่นกล่องที่1ของใครครับ
ของคอปเตอร์ครับ
คอปเตอร์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเอามือแตะที่กล่องเลยครับ เพื่อนๆช่วยกันนับ 1 2 3 นะครับ
1 2 3 3
น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q
โห และนี่ก็คือ PAW Patrol ของเล่นรถ figure ของน้องคอปเตอร์ครับ
รถแล้วก็มีสติกเกอร์ให้ตกแต่งแล้วก็รถ
แล้วของเล่นชิ้นนี้เล่นยังไงครับ
เล่นอย่างนี้ครับ
แล้วรถนี่มันแปลงร่างได้ไหมครับ
อันนี้ครับเก็บได้แล้วก็กางออกได้ครับ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคอปเตอร์กางออกมาอีกทีแล้วจะติดสติกเกอร์นะครับกางออกแบบนี้ครับ เดี๋ยวคอปเตอร์จะติดสติกเกอร์อันนี้ครับนี่ครับ
ติดตรงไหนครับ
ติดตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเท่มากเลย เพื่อนๆเล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บด้วยนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยครับมันจะสกปรกนะบึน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 
เด็กๆครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่2กันดีไหมครับ ต่อไปเราจะมาเปิดกล่องของเล่นกล่องที่2ซึ่งเป็นของน้องนาลินนั่นเองครับน้องนาลินพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วช่วยกันนับได้ไหมครับนับ
1 2 3 ว้าว กล่องชุดอาหารค่ะ
และนี่ก็คือ Baby Shark ชุดทำอาหารในหม้ออบลมร้อนของน้องนาลินนั่นเองครับ
เป็นเซตทำอาหาร Baby Shark ค่ะ
เขาให้อะไรมาบ้างครับ
เขาให้หม้อข้าว Baby Shark แล้วก็อาหารจานค่ะ อันนี้เป็นปีกไก่นะคะ อันนี้คือลูกชิ้นค่ะ ต่อไปฮอทดอกค่ะ ต่อไปเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ อันนี้สามารถถอดออกได้ด้วยค่ะ หม้ออบนมร้อน เราสามารถเปิดเสียงได้ด้วยค่ะ กดตรงนี้ แล้วเราก็จะกดตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลย หนูจะทำเซตอาหารให้เพื่อนๆค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ รอให้มันมีเสียงติ้งค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ต้องใช้ที่คีมอันนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาทำสเต็กนะคะคลิปแล้วก็ปิดฝา มันมีน้ำแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะหยอดลงไป มันก็จะเป็นควันออกมาอย่างนี้นะคะ นั่นด้วยค่ะ เวลาเราเก็บของเล่นเราต้องเก็บให้เข้าที่แล้วก็ไปล้างมือด้วยนะคะแต่ไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ต่อไปเราจะไปเปิดกล่องของเล่นกล่องที่ 3 กันดีไหมครับเด็กๆ
ดีค่ะ
น้องชีวาพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเพื่อนๆช่วยกันนับ
1 2 3 ว้าว โอ้เป็นเซตเลย โอ้
และนี่ก็คือ Total Smooth Hand Mayhem Battle Cycle ของน้องชีวาครับ
เป็นเต่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ดูใดๆนิดหน่อย
เต่าหน้าตาเป็นยังไงครับ
หน้าตาแบบนี้เลยครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์นี่ทำยังไงได้บ้างครับ
ครับ
น้องชีวาครับ เราสามารถบรรทุกคนไปด้วยได้ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวชีวาจะขี่ตรงนี้ และให้แม่นั่งตรงนี้ครับ
ไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวอีสานนะ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อนๆต้องใส่หมวกกันน็อกแบบนี้นะครับ และอย่าขี่เร็วนะครับ ถ้าขี่เร็วมันอันตรายนะ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเลือกของเล่นเสร็จแล้วต้องช่วยแม่เก็บด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมล้างมือนะครับแล้วที่ว่าขอไปเที่ยวอีสานก่อนนะ
ต่อไปเราจะไปแกะกล่องของเล่นกล่องสุดท้ายของใครกันนะครับ
นิชาค่ะ
ของน้องนิชาใช่ไหมครับ มาเลย ต่อไปเราจะไปแกะกล่องของเล่นกล่องสุดท้ายเป็นของใครนะครับ
ของน้องนิชาค่ะ
นิชาพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆช่วยกันนับ
1 2 3 ว้าว
และนี่ก็คือ Pop Style Bracelet Maker ของเล่นทำสร้อยข้อมือของน้องนิชานั่นเองครับ
เป็นเครื่องทำสร้อยข้อมือค่ะ
เขาให้อะไรมาบ้างคะ
เขาให้ที่ทำมาค่ะ แล้วก็ลูกปัดที่มันเอาไว้ติดตรงนี้ค่ะ เอาลูกปัดมาใส่ตรงนี้ค่ะ
น้องนิชาคะยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะทำให้พี่มาลิงค่ะ ครบสีแล้วแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆคะนิชาใส่ลูกปัดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนิชาจะกดเพื่อเอาสร้อยออกมาค่ะ1 2 3นี่ค่ะพี่นารินหนูทำเสร็จแล้วค่ะ น่ารักจังเลยนิชาพี่ขอบคุณหลายๆเด้อสอนหน่อยได้ไหมคะได้ค่ะ ทำยังไงคะเอาออกมา เกี่ยวไว้เหรอใช่ อย่างนี้เหรอใช่ เดี๋ยวนิชากับพี่นารินไปเล่นกันก่อนนะคะบ๊ายบาย นี่ไง นี่
ทุกคนสนุกสนานกันใหญ่ อย่าลืมนะครับน้องๆ เล่นของเล่นก็ต้องเล่นให้เป็นเวลา ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งนะครับ แล้วเมื่อเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่แล้วก็ล้างมือทุกครั้งด้วยนะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆทางบ้านเตรียมนมเพื่อมาดื่มไปพร้อมกับพวกเราในช่วงหน้ากับปาร์ตี้สุดพิเศษ แล้วเจอกันช่วงหน้าครับ
ลูกกล้าแสดงออกค่ะ แล้วก็เข้ากับเพื่อนๆได้ เข้ากับสังคมใหม่ๆได้ รู้สึกดีใจค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับแทนน้องที่ได้มาแสดงที่รายการนี้ครับ
เขากล้าแสดงออกค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเจอเพื่อนเพื่อนใหม่ๆ เขาจะแบบใช้เวลาปรับตัวนิดนึง แต่วันนี้ค่อนข้างถือว่าปรับตัวได้ไว ไวไวมากๆเลยค่ะ
วันนี้ก็คือห่างหายจากการแบบมาแสดงหน้ากล้องนานแล้วอะค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นว่าเขาก็ยังกล้าแล้วก็ชอบอยู่อะค่ะ
ขอบคุณทางช่องอมรินทร์และรายการ CUTE CUTE Family Club ที่ให้โอกาสน้องได้มาแสดงความสามารถค่ะ
เพิ่มประสบการณ์และความมั่นใจให้เขาเป็นรายการที่ดีและมีสาระครับ
ภูมิใจค่ะ บอกเขาทุกวันก่อนนอนอยู่แล้วว่าภูมิใจในตัวเขาทุกวันเลย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคเหนือชวนทุกครอบครัวไปเปิดโลกกว้างพาลูกแอวเหนือไปกับจังหวัดพะเยา พะเยาอีกหนึ่งเมืองน่าเที่ยวทางภาคเหนือ ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ให้เด็กๆได้เรียนรู้ มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมาย มีสถานที่ให้คุณพ่อคุณแม่และน้องๆ ได้แวะปักหมุด ร้านอาหาร คาเฟ่ และที่พักดีๆ เพื่อเติมเต็มวันพักผ่อนแบบครบรสทั้งครอบครัว จากพะเยาพาครอบครัวมาเที่ยวกันต่อที่จังหวัดน่าน เมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ ให้ทุกคนในครอบครัวได้ดื่มด่ำวิถี slow life ที่พักท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม และให้ทุกคนได้สนุกไปกับกิจกรรม adventure พาครอบครัวออกเดินทางและสร้างความทรงจำดีๆ ได้ที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดน่าน รับรองม่วนอกม่วนใจทั้งครอบครัวอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคเหนือ ร่วมกับรายการ QQ Family Club จัดส่วนลดกิจกรรมเปิดโลกกว้างพาลูกแอวเหนือ ให้ผู้ปกครองและน้องๆ 100 บาทสำหรับจองที่พัก รับส่วนลดกิจกรรมท่องเที่ยวและรถเช่า 50 บาท เมื่อจองผ่าน Traveloka ในพื้นที่ภาคเหนือ 17 จังหวัด เริ่ม 5 เมษายน ถึง 31 สิงหาคม 2568 ถ้าพร้อมแล้ว เก็บกระเป๋าและออกเดินทางกันเลย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.amarintv.com
Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก